ทุกคนหูฟังสีรุ้งเขามาแจกแล้วนะคะ จากผู้สร้างแคตตาล็อกอวตารที่แจกของเยอะมากๆ เขาแจกจำนวน สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้นค่ะ ซึ่ง map ที่น้องๆจะต้องเข้ามาเอานั่นก็คือ map map นี้นั่นเอง ซึ่งพอน้องๆมาให้กดด้านซ้ายมือแล้วน้องๆจะต้องไปหาโค้ดนะคะ ในการที่จะรับของฟรีชิ้นนี้แล้วเข้ามากรอกตรงนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องๆของออกไปประมาณเกือบ สามร้อย ชิ้นแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะน้องๆโค้ดที่น้องสามารถไปเอาได้นั่นก็คือ Discord ของเขานั่นเอง ซึ่ง Discord ของเขาพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ให้กับน้องๆเข้าไปใน Discord ของเขานะคะ ส่วนใครนะคะที่ยุ่งยากเข้าไม่เป็นยังไงก็ลองเข้ามา Discord ของพี่แป้งก่อนก็ได้นะคะ เพราะเพื่อนๆเนี่ยจะเอาโค้ดมาแจกน้องๆค่ะ ซึ่งพอใน Discord ของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกโค้ดแบบนี้นะคะ ตามห้องที่พี่แป้งดูเลยนะ พี่แป้งก็จะทิ้งลิงก์ให้น้องๆใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่งพี่แป้งบอกก่อนเลยนะคะ พี่แป้งไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกเยอะมากไหมในหนึ่งวันนะคะ อาจจะแจกทีละวันละนิดนิดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะน้องลองเข้ามาดูแล้วคอยอัปเดตนะคะ ตามลิงก์ item ที่พี่แป้งแจกให้ใต้คลิปนี้นะคะ ว่าเขาแจกไปกี่ชิ้นแล้ว